กราบแทบเท้าทุกท่านครับผมนูเติร์ดปาร์ตี้นะครับผมหนึ่งในผู้ก่อตั้งแบรนด์ AmBlink Hero นะครับผมแบรนด์สำหรับล้างรถ Delivery นะครับผมเนาะก็สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาในเพจนะครับผม Facebook YouTube นะครับผม Instagram Line ได้เลยนะครับผมวันนี้เนี่ยจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับว่าเลือกเครื่องขัดสีอย่างไรดีนะครับผมนะบางคนก็อาจจะหานะครับ อยากได้เครื่องขัดสีมาไว้ที่บ้านสักเครื่องหนึ่งนะโอ้ย บางคนก็อยากจะหาเครื่องขัดสีมาไว้ที่บ้านสักเครื่องหนึ่งนะครับผมแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเลือกแบบไหนนะครับวันนี้นุก็จะมาบอกนะครับผมเคล็ดลับในการเลือกเครื่องขัดสีนะครับผมให้กับรถของคุณเองนะครับ แล้วเรามาดูกันก่อนเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยเป็นเครื่องที่ผมใช้ทำมาหากินจริงๆนะครับผมมีอยู่4เครื่องนะครับผมมี5เครื่องนะครับผมแต่อีกเครื่องเนี่ยไม่ได้เอามานะครับผมก็คือเหมือนกันนี่แหละแต่ว่าเป็นเครื่องแบบไร้สายนะครับผมเนาะ วันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกนะครับไม่ใช่เจาะลึกมาบอกถึงเรื่อง เครื่องขัดที่เป็นแบบมีสายเนี่ยมีระบบอะไรบ้างนะครับผมก็จะมี4ตัวด้วยกันที่ผมเนี่ยใช้อยู่เป็นคือในชีวิตประจำวันนะครับผมเนาะ ตัวแรกนะครับผมก็จะเป็น เครื่องขัดแบบข้อเหวี่ยงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบข้อเหวี่ยงนะครับเราเห็นกันมาหลายรูปแบบเลยนะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องขัดสีเนี่ยมีอยู่2ระบบด้วยกันนะครับผมก็คือ1โรตารี่นะครับผมแล้วก็2เนี่ยคือเป็นระบบ Dual Action หรือว่าตัวย่อคือเป็นแบบ DA นะครับส่วนใหญ่ก็จะเรียกว่าเครื่องข้อเหวี่ยงหรือว่าเครื่องแบบ DA นะครับ ตรงนี้เนี่ย เราก็ลองมาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับว่าเครื่องแบบนี้นะครับผมเหมาะกับงานอะไรบ้างนะครับผมจะขออนุญาตพูดถึงเรื่อง เครื่อง DA ก่อนนะครับผม ใช่อันนี้พูดผิดก็เรียกว่าเครื่องโรตารี่นะครับผมเครื่องโรตารี่ของเราเนี่ยนะครับผมก็เป็นเครื่องแบบหมุนแบบสว่านนะครับผมไม่หนีศูนย์360 องศานะครับหมุนแบบตรงๆเลยนะครับผมหมุนแบบ ตรงๆนะครับผมแบบนี้นะครับ นะครับผมแบบตรงๆเลยนะครับแล้วก็ ตัวนี้เนี่ยนะครับผมมีมือจับนะครับผมไม่ว่า มี จำเป็นจะต้องมีมือจับนะผมไม่สามารถที่จะถอดได้เวลาใช้งานนะครับผมเนาะตัวนี้นะครับผมเครื่องโรตารี่ตัวนี้นะครับผมจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือหมุนแบบสว่าน360 องศานะครับผมรอบเครื่องของเขาเนี่ยอยู่ที่ 900 ถึง 4,500 รอบต่อนาทีนะครับผมก็ถือว่าสูงนะครับ ถือว่าเป็นรอบที่สูงมากๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาเหมาะกับการลบรอยขนแมวนะครับลบรอยโฮโลแกรมนะครับผมแล้วก็สามารถลบถึงรอยงานที่เกิดจากการขัดกระดาษทรายได้นะครับผมขัดเคลือบโคมไฟหน้าได้นะครับผมทำให้ไฟหน้าเหลืองเนี่ยแล้วก็ กลับมาใสเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้เนี่ยในการ จบงานไฟหน้าได้นะครับผมแล้วก็ ปรับระดับได้6 speed นะครับผมเขาก็เหมาะกับการใช้น้ำยาขัดหยาบแล้วก็น้ำยา ฟองน้ำที่ใช้นะครับผมเป็นฟองน้ำถ้าเกิดว่าเราจะใช้แบบเคลือบสีเนี่ยถามว่าเคลือบได้ไหมเคลือบได้ครับแต่ว่าต้องใช้ฟองน้ำแบบนุ่มเลยเบอร์ 4เบอร์ 5เลยแบบนุ่มเลยนะครับผมเนาะแล้วก็ใช้แต่เครื่องนี้เหมาะกับการใช้ขนแกะนะครับผมในการลบรอยเหมาะกับน้ำยาขัดหยาบนะครับเพราะว่ารอบเขาสูงนะครับแล้วก็ข้อดีตรงนี้ก็คือสามารถลบรอยได้อย่างรวดเร็วแต่ข้อเสียก็คือ ถ้าเกิดว่าเรากดค้างไว้นะครับผมมันจะไหม้นะครับคือสีตัวขนแกะเองนะครับผมเนื่องจากว่าหยาบนะครับผมแล้วก็ตัวครีมเนี่ยเป็นตัวที่หยาบด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกับ รอบเครื่องที่สูงนะครับผม เครื่องตัวนี้เนี่ยนะครับผมจะ สะสมความร้อนไว้ที่ผิวสีของรถนะครับเพราะฉะนั้นแล้วหลายคนเนี่ยที่ไม่เคยใช้หรือว่าช่างไม่ชำนาญนะครับผมจะเกิดการสีไหม้นะครับผมเวลาเราไปตาม คาร์แคร์หรือว่าไปตามอู่ซ่อมอะไรเงี้ยบางทีเขาส่งงานช้าเนี่ยก็เพราะว่าอาจจะมีเด็กใหม่เข้ามาแล้วก็ทำนะก็คือพ่นสีแล้วเรียบร้อยแล้วแหละเหลือขัดส่งงานแล้วก็ขัดสีไหม้ก็ต้องมาทำสีใหม่อะไรพวกนี้ครับเพราะว่าความร้อนเนี่ยมันอยู่ที่ตัวสีรถยนต์นะครับผมทำให้สีเนี่ยมันมีอุณหภูมิสูงแล้วก็ทำให้แลกเกอร์แล้วก็ตัวสีละลายแล้วก็หลุดออกมากับแผ่นขนแกะของเรานั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเครื่องตัวนี้นะผมเหมาะสำหรับนะครับ professional นะครับผมสำหรับมือใหม่เนี่ยก็ยังไม่แนะนำนะครับผมเนาะสำหรับเครื่องโรตารี่นะครับถ้าเกิดว่าจะซื้อมาเคลือบสีอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดว่าซื้อมาขัดโคมไฟหน้าลบรอยขนแมวอะไรเงี้ยครับก็สามารถที่จะใช้ได้นะผมข้อแนะนำก็คือเวลาใช้นะครับ เรายกเครื่องตัวนี้ออกก่อนนะครับ เวลาใช้เนี่ยนะผมให้เราเนี่ยครับ วางองศานะครับผมเอียงเอียงนิดนึงนะผมประมาณ 10-20 องศานะครับไม่ควรลงตรงๆแบบนี้นะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา
Okay.
ลงแบบตรงนะครับผมกับตัวสีรถยนต์โดยตรงเลยเนี่ยนะครับผมแล้วก็เป็นช่างที่ ยิ่งมือใหม่เนี่ย ข้อมือเราจะยังไม่แข็งใช่ไหมครับผม คือเครื่องมันก็จะสะบัดพอเครื่องสะบัดปุ๊บอุปกรณ์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวจับหรือว่าตัวท้ายตัวนี้นะครับผมก็มีสิทธิ์ที่จะโดนตัวสีรถและถลอกหนักยิ่งกว่าเดิมได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่อนข้างที่อันตรายนะครับสำหรับมือใหม่ที่อยากจะลองใช้นะครับผมให้เอียงประมาณสัก 10-20 องศานะครับผมแล้วก็ค่อยๆปรับรอบเอานะครับผมเนาะ เครื่องตัวนี้เนี่ยสามารถหาซื้อได้ใน Lazada นะครับผมราคาอยู่ที่ 500-700 บาทนะครับผมแล้วแต่ละแล้วแต่โปรโมชั่นนะครับ ตัวนี้ก็บอกไปแล้วนะครับว่าเหมาะกับงานอะไรนะครับผม ส่วนตัวต่อมานะครับผมนั่นก็คือเครื่องแบบ Dual Action นะครับผมตัวนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับ งานที่บ้านนะครับผมสามารถที่จะใช้มือเดียวในการทำได้นะครับผมเปิดปิด ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะจับสายไฟนะครับผมแล้วก็ อย่างเงี้ยมือเดียวได้คุณผู้หญิงสามารถที่จะใช้เครื่องตัวนี้ได้เพราะว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยมีความเร็วรอบสูงสุดอยู่แค่นะครับ 3,600 รอบต่อนาทีนะครับซึ่งปรับรอบไม่ได้คือล็อกรอบตายตัวเลยนะครับผมเนาะก็เป็นแบบตีนตุ๊กแกนะครับผมตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้จะต่างกันนะครับผมแต่ก็ทำงานคล้ายๆกันแหละนะครับผมตัวนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็นแบบตีนตุ๊กแกนะครับผมสามารถที่จะใช้ฟองน้ำเนี่ยแปะลงไปนะครับผมแล้วก็กดตรงนี้นะครับผมจับได้เลยนะครับถ้าเราอยากเน้นตรงไหนเราก็ใช้2มือนะครับผมในการจับแล้วก็ กดลงไปนะครับผมแบบนี้ตัวนี้สามารถที่จะ ลงหน้าเต็มกับ ผิวรถของเราได้นะครับผมเพราะว่ารอบมันต่ำและเป็นเครื่องแบบข้อเหวี่ยงเนี่ยก็คือมันจะไม่ก็คือเขาจะหนีศูนย์จะไม่หมุนกลมๆแบบสว่านตัวนี้นะครับผมก็คือมันจะปลอดภัยกว่านะครับผมแต่แน่นอนครับรอบต่ำกว่าก็ไม่สามารถที่จะลบรอยโฮโลแกรมได้นะครับไม่สามารถที่จะลบรอยขนแมวได้นะครับผม โอเคนะครับผมเนาะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยนะครับผม220 โวลต์นะครับผม ก็เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงนะครับผมแล้วก็เหมาะสำหรับ ใครที่อยากจะเคลือบสีเองที่บ้านนะผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับผมเขาเรียกว่าเป็นเครื่องขัด แบบข้อเหวี่ยงนะครับผมตัวนี้ถ้าเกิดเห็นหน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับผมราคาเครื่องอยู่ที่ประมาณ 1,000 ต้นๆนะครับเราก็สามารถที่จะเลือกในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับผม ครับก็มาสำหรับตัวถัดไปนี้นะครับผมนั่นคือเครื่อง Dual Action หรือว่า DA เครื่องข้อเหวี่ยงนะฮะก็เหมือนกันนะครับผมเหมือนตัวนี้เลยแต่ว่าจากตัวนี้ที่เป็นตีนตุ๊กแกนะครับผมตัวนี้จะเป็นการแบบสวมใส่เอานะครับผมตัวนี้จะไม่มีตีนตุ๊กแกนะครับจะเป็นฟองน้ำนุ่มๆแล้วก็เอาขนแกะหรือว่าตัวฟองน้ำเนี่ยมาสวม ใส่เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับผมตัวนี้เนี่ยรอบนะผมจะอยู่ที่ประมาณ 2,900 รอบต่อนาทีซึ่งก็ถือว่าเป็นเครื่องรอบต่ำนะครับผมเนาะแล้วก็เหมาะสำหรับรถขนาดใหญ่นะครับผมจบงานได้เร็วกว่าตัวนี้นะครับผมตัวนี้ก็จะเหมาะกับการขัดรถตู้รถแวนอะไรประมาณนี้ครับต้องการที่จะจบงานได้รวดเร็วนะครับเพราะว่าอย่างตัวนี้เนี่ยมีแป้น5นิ้ว แป้นตัวนี้เนี่ยอยู่ที่6นิ้วนะครับผมแล้วก็แป้นอยู่นี้เนี่ยใหญ่มากนะครับอยู่ที่9นิ้วเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมก็จะทำงานได้รวดเร็วกว่าแต่ข้อเสียก็คือจะ ซอกเขาเรียกว่าอะไรครับในจุดที่เล็กๆเนี่ยเขาจะเข้าไปไม่ถึงก็คือซอกซอนได้ไม่สะดวกเท่าไหร่พูดเหมือนแปรงสีฟันเลยนะ ก็คือในจุดบริเวณอย่างเช่นตรงกระจก ตรงประตูอะครับจะมีตรงกระจกใช่ไหมขอบที่อยู่ใต้กระจกอย่างเงี้ยเครื่องตัวนี้มันก็จะขัดไม่ถึงเพราะว่ามันใหญ่แล้วก็มันเทอะทะเกินไปนะผมที่จะเข้าจุดเล็กๆนะครับผมแล้วก็ขัดพวก อย่างเช่น กันชนหน้ากันชนท้ายบางยี่ห้อมันก็จะมีเหลี่ยมมีมุมเยอะตัวนี้ก็จะไม่เหมาะก็เหมาะสำหรับแบบรถตู้ใหญ่ๆอะไรประมาณนี้ครับเนาะก็จะทำงานได้รวดเร็วขึ้นนะครับผมเนาะ ก็ปรับรอบไม่ได้เหมือนกันนะครับผม2ตัวนี้นะครับผมเนาะแล้วก็เปลี่ยนแป้นไม่ได้นะครับ ก็คือ ต้องทำความสะอาดที่จะยากหน่อยเพราะเขาไม่สามารถที่จะถอดแป้นได้นะครับผม โอเคต่อมานะครับผมเป็นเครื่องไฮไลท์เลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยนะครับนั่นก็คือเป็น Dual Action เหมือนกันหรือว่าเป็นเครื่องข้อเหวี่ยงนะครับผมก็ตัวนี้ก็คือราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมกว่าเครื่องพวกนี้นะครับผมเพราะว่าเขารวม2เทคโนโลยีไว้ด้วยกันนะครับผมนั่นคือ เขาสามารถที่จะเคลือบสีได้นะครับ ลบรอยได้นะครับแล้วก็ขัดงานขัดโคมไฟได้ขัดงานลบรอยกระดาษทรายได้เพราะว่ารอบเนี่ยเท่ากันเลยนะครับเราลองมาดูกันตัวนี้เนี่ยสามารถปรับรอบได้6ระดับนะครับอยู่ที่ 2,000 ถึง 4,500 รอบต่อนาทีนะครับมีหลากหลายรุ่นให้เลือกนะครับผมก็จะมี 3M 3D Max Y นะครับ Bigfoot Blue Paste นะครับ SPTA โอ้ยเป็น หลาย 10-20 ยี่ห้อนะครับผมเนาะก็เราเนี่ยก็คือเลือกตามความถนัดได้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะนำนะผมแป้นเขาเรียกว่ามือจับนะครับตัวนี้ มือจับตัวนี้นะครับผม มานะครับถอดน็อตตัวนี้ออกแล้วก็ใส่เข้าไปได้นะครับผมแล้วแต่ความถนัดแต่ว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยจะถนัดในการจับแบบนี้มากกว่านะครับอย่างนี้จะถนัดมือนะครับผมแล้วก็จับได้รูดเลยนะครับข้อดีของตัวนี้ก็คือเขาเนี่ยมีรอบถึง 2,000 ถึง 4,500 รอบฉะนั้นสามารถที่จะลบรอยกระดาษทรายได้ก็เพราะว่าเขามีรอบสูงนะครับเวลาลบรอยกระดาษทรายนะครับผมก็จะใช้ฟองน้ำชนิดแบบแข็งนะครับเนาะแล้วก็ฟองน้ำที่มีเนื้อแน่นก็จะแข็งหน่อยนะครับผมแล้วก็กับน้ำยาขัดหยาบนะครับแล้วก็หมุนรอบไปที่เลข6นะครับผมก็คืออัดเต็มที่เลย 4,500 รอบนะครับผมต่อนาทีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เขาจึงสามารถที่จะขัดลบรอยกระดาษทรายได้นะครับผมเพราะว่าเขามีรอบเท่ากับเครื่อง โรตารี่ตัวนี้เลยนะครับผมแต่ว่าถึงแม้ว่าจะลบรอยกระดาษทรายได้แต่ก็ลบรอยได้ช้านะครับใช้เวลาค่อนข้างเยอะกว่าเครื่องโรตารี่เพราะว่าเขาหมุนแบบเป็นข้อเหวี่ยงนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยครับเราจะลองสังเกตดูนะครับว่า สังเกตดูครับว่าในนี้เนี่ยมันจะมีรูเห็นไหมครับ จะมีรูเดี๋ยวผมจะไปใกล้ๆแล้วกันนะครับผม เห็นนะครับว่าตรงนี้เนี่ย เราจะเห็นว่านะครับผมเขาจะมีรูนะครับ ตรงนี้แตกต่างจากตัว พวกนี้นะครับที่จะไม่มีแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นข้อเบี่ยงก็จริงแต่ที่ไม่มีรูก็เพราะว่ารอบมันต่ำอยู่แล้วไงมันก็ไม่จำเป็นที่ต้องเจาะรูเพื่อระบายอากาศนะครับ อย่างตัวนี้เองก็ไม่มีนะครับผมอย่างตัวนี้ก็ไม่มีนะครับผมเพราะว่าเขาต้องการรอบเครื่องเพื่อที่จะให้ลบรอยเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมส่วนตัวนี้เนี่ยนะครับผมคุณจะเห็นว่ารูตรงกลางนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเราลองมาดูเราลองมาสังเกตดูนะครับว่าที่มุมตัวนี้นะครับผมจะมีรูเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมก็คือรูตรงนี้เนี่ยจะทะลุนะครับผมจาก มุมตัวนี้นะครับผมทะลุมาที่ตรงกลางอันนี้ไม่รู้ว่าจะเห็นข้างในนี้หรือเปล่านะครับเห็นไหมว่า จากรูตรงนี้เนี่ยก็คือจะทะลุมานี่นะครับ แล้วก็จะทะลุออกนี่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผม เครื่องขัดตัวนี้นะครับผม จะนะครับ นำความร้อนนะครับผมออกไปทางฟองน้ำนะครับ แล้วก็ออกไปยังแป้นขัดนะครับผมซึ่งต่างจากตัวนี้ก็คือ เครื่องระบบโรตารี่เนี่ยความร้อนจะสะสมที่ตัวสีผิวของรถนะครับแต่ว่าตัวที่เป็น Dual Action รอบสูงตัวนี้เนี่ยนะครับผมความร้อนจะถูกระบายออกและสะสมอยู่ที่ฟองน้ำเห็นไหมความร้อนสะสมแตกต่างกันนะครับผมถึงแม้ว่ารอบเครื่องจะเท่ากันก็จริงแต่ว่าตัวนี้จะมีความปลอดภัยสูงกว่าแต่ว่าตัวนี้จะทำงานลบรอยกระดาษทรายได้รวดเร็วกว่าเพราะฉะนั้นแล้วก็อยู่ที่ว่า ตัวของคนคุณผู้ชมเองเนี่ยจะเลือกแบบไหนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหมาะสำหรับคนทั่วไปที่ไม่ได้ทำคาร์แคร์หรือว่าไม่ได้ทำอู่สี รับงานสีโดยเฉพาะเนี่ยผมแนะนำให้เป็น Dual Action มากกว่าเพราะว่าเขาทำหน้าที่ได้หลากหลายมากกว่าแต่แน่นอนครับราคาก็จะสูงหน่อยนะครับอย่างเครื่องตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 4,000 ถึง 5,000 บาทนะครับหรือแม้แต่ตัวที่ท็อปเองนะครับผมก็จะเป็นแบรนด์ของ Makita นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 7,000 ถึง 10,000 บาทครับแต่ก็ใช้ได้เป็น 10 ปีก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะครับตัวนี้ก็คือมี แปรงถ่านนะครับผมเราสามารถที่จะแกะแล้วก็เปลี่ยนได้ด้วยตัวเองนะครับผมแปรงถ่านในนี้ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ารอบเครื่องเนี่ยเวลาใช้ไปแล้วเนี่ยเปิดเบอร์ 6 แล้วมันไม่แรงเลยก็ลองมาดูที่แปรงถ่านนะครับว่ามันสามารถที่จะใช้ได้หรือเปล่านะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องตัวนี้เนี่ยนะครับผมสามารถที่จะเปลี่ยนแป้นได้นะผมเพียงแค่คุณถอดน็อตตัวนี้ออกมาแล้วก็เอาออกมาเปลี่ยนแป้นให้มันเล็กลงได้เข้าถึงจุดได้อะไรเงี้ยครับผมเนาะแต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นเครื่องขัดสีแบบข้อเหวี่ยงมันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะครับผมถึงแม้ว่าจะ ทำได้หลากหลายเหมือนเป็ดเลยนะครับผมก็คือเขาเนี่ยถ้าเกิดใครที่จะแบบเอามาเคลือบสีอะครับผมแนะนำให้เป็น Dual Action เลยนะครับคุณผู้หญิงก็สามารถใช้ได้นะครับใช้มือเดียวก็ได้เราสามารถที่จะเปิดเครื่องแล้วมือเดียวได้นะครับผมเนื่องจากว่าเป็นเครื่องแบบหนีศูนย์ไงฮะเขาก็หมุนแบบฟืดแบบนี้นะครับเราก็สามารถใช้มือเดียวได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาอย่างในกรณีที่หลังคาเราไม่ถึงใช่ไหมครับ เราก็เอื้อมไปแบบนี้ได้เลย เพราะว่าเขายาวไง นะครับบนหลังคาเนี่ยบางทีไม่ถึงใช่ไหมเราก็ปื๊ดอย่างนี้ได้นะครับ นี่คือข้อดีของเครื่องทรงแบบนี้นะครับผมเนาะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยไม่เขาเรียกว่า ข้อดีของเครื่องโรตารี่นะครับผมเครื่องโรตารี่ทรงแบบนี้ก็มีนะครับก็คือหมุนตรงๆนะครับผม ตัวนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะเปลี่ยนข้อได้นะบางคนสงสัยเลยผมจะลงรูปไปให้ว่าข้อมันคืออะไรนะครับผมข้อเหล็กนะครับผมอย่างเช่นในงานของรถ ซุปเปอร์คาร์หรือว่ารถแม้แต่กระทั่งแบรนด์ญี่ปุ่นเองนะครับผมก็คืองานละเอียดเนี่ยมันจะมีจุดบางจุดที่เครื่องเนี่ยเข้าไปไม่ถึงนะครับเขาก็จะมีข้อเหล็กนะครับผม1 นิ้วเขาเรียก2 นิ้ว3 นิ้ว4 นิ้วบ้างแล้วแต่ความเขาเรียกว่าแล้วแต่จุดตรงนั้นเนี่ยมันลึกไหมนะครับผมก็จะมีเหล็กตัวต่อนะครับผมแล้วก็เป็นหัวเล็กๆนะครับผม หัวเล็กๆตัวนั้นเนี่ยนะครับผมแล้วก็จะมี อีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นหัวแบบใช้สลิงใช้สายสลิงก็คือเหมาะสำหรับขัดตรง ที่เปิดประตูมันจะคือเครื่องพวกนี้มันเข้าไปที่ร่องประตูไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นจะต้องใช้แบบเครื่องสายสลิงเดี๋ยวผมจะลงรูปไว้ให้นะครับผมไม่มีนะยังไม่มีเพราะว่าก็คือใช้เงินเดือนของตัวเองเนี่ยเก็บสะสมนะครับแล้วก็ซื้อทีละเครื่องนะครับผมนะฮะ นะครับแล้วก็ อย่างตัวที่เป็น DA จะเป็นผู้ผิดตุ้ย โรตารี่นะครับผมโรตารี่เนี่ยสามารถที่จะถอดแป้นออกแล้วก็ใส่ข้อต่อได้นะครับข้อต่อเนี่ยก็จะทำให้ ใส่ข้อต่อใส่แป้นเล็กๆได้นะครับผมทำให้เขาเรียกว่าเข้ามุมเนี่ยได้ละเอียดกว่าได้เนียนกว่าแล้วก็ได้ถึงกว่านะครับผมแล้วก็การลบรอยเขาเรียกว่าถ้ายังใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะครับลบรอย โคมไฟครับบางทีจุดบางจุดเนี่ยนะครับถ้าเราไม่ได้ถอดโคมออกมาเนี่ยมันจำเป็นจะต้องใช้ตัวต่อตัวนี้นะครับเพราะว่ามันอยู่ตรงมุมอยู่เล็กๆเงี้ยมันไม่สามารถที่จะใช้แป้นขนาดใหญ่ได้นะครับผมเราก็ใส่ข้อต่อแล้วก็ใส่แป้นเล็กๆเอาได้นะครับผมอยู่ที่1 นิ้ว2 นิ้วนะครับผมแล้วแต่ว่างานนั้นเนี่ยจะเล็กขนาดไหนซอกซอนได้ดีกว่านะครับผมส่วนตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนแป้นเล็กๆได้นะครับผมสำหรับขัดพวกมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ผมว่าถ้าเกิดเป็นงานมอเตอร์ไซค์จริงๆเนี่ยใช้เครื่องโรตารี่แล้วก็ใช้เขาเรียกว่า ใช้ข้อต่อจะดีกว่านะครับผมเนาะก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับนะผมการอธิบายเครื่องนะครับผมหวังว่าเพื่อนๆนะจะเลือกเครื่องขัดสีนะครับผมเลือกซื้อนะครับผมมาดูแลรถของตัวเองได้นะครับผมเนาะสำหรับใครนะครับผมที่ยังสงสัยหรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมสามารถสอบถามนะครับผมคอมเมนต์มาที่ Facebook นะครับผม YouTube นะครับผมIG นะครับผมละลายได้นะครับเดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมใต้คลิปของเราเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะผมนุกก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสำหรับ EP น่าจะเป็นอะไรนะผมก็กดติดตามนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์นะผมก็ฝากแชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะผมนุกเองก็ กราบแทบเท้าทุกท่านนะครับผมลาไปก่อนบ๊ายบาย